โอเคผมสวัสดีครับวันนี้จะมาแนะนำวิธีการเฉลี่ยกราฟแบบ 4 จังหวะกันบ้าง วิธีการจูน 4 จังหวะนั่นก็คือ ต้นหมาท้ายบางจะได้แรงม้าอะไรประมาณนี้เลยมา เหมือนเดิมครับผมเริ่มต้นจากการ mark ก่อนผม mark ช่องที่ 12 เพื่อแบ่งครึ่งตารางกด mark color ตรงนี้ จากนั้นมาที่ประมาณผมตีไปว่า 4,000 รอบแล้วกันผมให้ประมาณนี้แบ่งครึ่งแบบนี้ปุ๊บ เพื่อให้มีการแบ่งโซนต้นกลางท้ายโอเคท้ายผมเอา 7,000 รอบแล้วกันสมมุติว่าอย่างนั้นนะครับกด mark อีกทีหนึ่งผมก็จะได้ตารางมาแบบนี้ ผมจะลองเริ่มเฉลี่ยตั้งแต่ต้นไปเลยนะ ผมจะทำการเฉลี่ยจากกราฟเดิมที่ ผมเคยไปวิ่งมาแล้วอันนี้จูนเวฟ 110i นะครับผมสมมุติว่าเราใส่รถเรือนใหญ่ขึ้น สมมุติว่าผมอยากจะเพิ่ม เอาช่วงท้ายดีกว่าช่วงต้นเนี่ยเราอาจจะ ทำให้มันเดินเบาได้โดยการยกทั้งกราฟเหมือนเดิม W บวก S ลบเหมือนเดิมแต่พอต้นน่ะมันเดินเบาได้แล้วท้ายมันแตกต่าง จากที่เรา จากเวฟท้ายมันอาจจะต้องการหนามากขึ้นหรือบางลงโอเค ผมจะทำการเฉลี่ยให้ท้ายมันหนาขึ้นโอเคผมจะมาดูช่องที่12ตรงนี้คือ 8.1 ใช่ไหม ตรงนี้คือ 9.1 9.1 อาจจะไม่พอผมจะใส่เป็น 10.2 เพื่อให้มันเฉลี่ยเวลาบิดคันเร่งแล้วได้น้ำมันมากขึ้นแต่พอมาทางขวามือเนี่ยจะแตกต่างนะครับผมก็คือ ช่อง 12 ที่ 500 รอบเท่ากับ 8.1 ต่อมา 4,000 รอบเท่ากับ 7.7 เราจะดึงบางลงเราก็ต้องใส่น้อยกว่า ทางซ้ายมือถูกไหมครับ โอเคผมจะใส่ประมาณว่า 8.1 มาหา 7.7 ส่วน ตรงนี้คือ 8.1 บิดคันเร่งสุดเป็น 10.2 ผมครอบเลยแล้วผมกดตัว I โชะแล้วผมก็เช็คต่อมาในช่วงกลาง ก็จะมาเป็นว่า จุดเริ่มต้นของการเฉลี่ยตรงนี้คือ 7.7 แล้วก็จะดึงบางไว้ 7.1 ส่วนตอนบิดคันเร่งจะมาที่ 9.8 อ่ะ 9.8 รู้สึกว่าจะยังเยอะอยู่ผมก็กดลด อะไรประมาณนี้ ลดยังไงก็ได้ให้มันน้อยกว่า ฝั่งซ้ายมือตรงนี้อะไรประมาณนี้นะครับพอเราได้ตรงกลางแล้วก็กดตัว I จะสังเกตว่าผมจะใส่แค่3ค่านะครับก็คือหัว รอบท้ายแล้วก็บิดคันเร่งสุด3จุดแค่นี้พอต่อมาอันท้ายเนี่ยผมจะลองใช้ค่านี้ก่อนผมกด I โชะ แค่นี้ผมก็จะได้ค่าตารางที่มีการปรับแต่ง ให้หัวหนาท้ายบางโดยที่ค่าตารางไม่เพี้ยนเป็นกราฟแบบ smooth แต่นี้ อีกครั้งหนึ่ง ปุ๊บ นี่คือวิธีการเฉลี่ยแบบว่าให้ ทาง ต้นหนา ท้ายบางอะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็มาดูว่า เวลาใช้งานจริงจะต้องใช้ค่าประมาณเท่าไหร่ ก็คือหลักการง่ายๆก็คือเราจะเฉลี่ยจาก หนาไปหาบาง ในรอบต้นแล้วมันก็จะได้ตรงนี้ พอได้ตรงนี้แล้วพอกดเฉลี่ยมันก็จะได้ตรงนี้อะไรประมาณนี้นะครับอันนี้เบื้องต้นประมาณว่า แก้ปัญหาช่วงท้ายไม่พอ ช่วงบิดคันเร่งจมแล้วมันไม่พออะไรประมาณนี้เราก็ทำการเฉลี่ย แบบนี้นะ ก็คือจะสังเกตว่าผมจะใส่แค่3จุดนะครับ ผมจะใส่ให้ดูว่าการเฉลี่ยมันเกิดขึ้นได้อย่างไร ยกตัวอย่างเช่นผมใส่ให้ทุกคนเข้าใจหลักการการเฉลี่ยแล้วกัน ผมจะลองใส่ตรงนี้ตัวนี้ผมเคลียร์ค่าตารางไม่ให้มีอะไรเลยนะ ผมจะเฉลี่ยตรงนี้มาถึงครึ่งตารางแล้วกัน ผมทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ <coughs> ว่าวิธีการหลักการการเฉลี่ยคืออะไร ผมใส่1วิ่งมาหาตรงนี้ มาหา10โอเค1ตรงนี้มาหาตรงนี้วิ่งมาหา10เช่นกัน ถ้าผมครอบแบบนี้เนี่ย ผมกดตัว i ค่าที่ได้ มันจะเฉลี่ยตั้งแต่1ไปถึง10ในแนวตัก รอบต่ำไปหารอบสูง ส่วนตอนบิดคันเร่งน้อยไปหาบิดคันเร่งมากก็เช่นกันครับ ผมมันก็เฉลี่ยจาก1ไปหา10ส่วนทางขวาเนี่ยและค่าในตารางต่างๆ หลังจากช่องนี้ไปเนี่ยมันก็จะถูกพลอตโดยอัตโนมัตินะครับ โดยที่เราก็ต้องไปหาว่าคันนี้ต้องการน้ำมันกี่ millisec นู่นนี่นั่น ต่อมาผมจะเฉลี่ยแบบ หนาไปหาบางบ้าง ผมจะลดตรงนี้มาหา1 1.0 โอเค ผมไม่ต้องทำอะไรเลย ผมใส่ตรงนี้เป็น10ใส่ตรงนี้เป็น1แล้วผมครอบ ผมกดตัว i ปุ๊บ ครอบแล้วกดตัว i ผมก็จะได้ค่าการเฉลี่ยจากหนาไปหาบางในแนวนี้ <coughs> แล้วก็แนวนี้จาก10ไปหา 19.0 ก็เช่นกัน มันก็จะเป็นหนาไปหาบางเช่นกัน ลองไปกดดูนะครับ อันนี้คือ ตารางกราฟนรก ลองดูนะครับ ประมาณนี้หลักการการเฉลี่ย เดี๋ยวรอบหน้าเนี่ยจะมาแนะนำวิธีการเฉลี่ยการจูนไฟตารางแบบนี้ ให้เข้ากับรถคันนั้นๆ ต้องทำประมาณไหน ต้องกดแบบอย่างไร ผมจะแยกเป็นไฟล์ไปเพื่อให้ทุกคนง่ายต่อการ search เบื้องต้นวิธีการ จูนของ4จังหวะก็จะประมาณนี้ กลาง ต้นกลางท้ายอาจจะดึงบางไม่เหมือน2จังหวะอะไรประมาณนี้ครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า เที่ยงบ่ายๆเย็นๆสวัสดีลาไปก่อนจ้า